สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาสเตอร์จะพาเพื่อนๆมาส่องหัวข้อสอนเขียนแอปพลิเคชันออนไลน์กับมาสเตอร์อึ่งนะครับ9 โมงถึง4 โมงเย็นครับ2วันครับเรียนกันแบบตัวต่อตัวครับ หัวข้อตามที่คุณต้องการ วันนี้ลูกค้าต้องการสิ่งนี้ครับ ฉันทำการเชื่อมต่อกับ API 2 ชั้น มี Authent ได้โทเค็นเอาโทเค็นแนบกับ API จะได้ Data เอา Data ที่ได้มาเป็น JSON ไปสร้างเป็น model เสร็จแล้วเอา model ไป ให้ GetX มันทำงานครับ เพื่อทำการ fetch หน้าจอที่เป็น list view ดูวิธีการนะครับมาสเตอร์ก็มาที่สิ่งนี้ครับ สิ่งแรกครับมาสเตอร์ทำการสร้าง text widget 1ตัวชื่อว่า Data นะครับ ไว้ที่ส่วนล่างของตัวพื้นที่ด้านล่างตัวนี้เห็นไหมครับพื้นที่ด้านล่างตัวนี้ครับมาสเตอร์จะเอาไว้สำหรับในการแสดงเป็น list view ครับให้ได้แบบนี้ก่อน นะครับเห็นไหมครับ ทีนี้ต่อไปครับ ทีนี้มาสเตอร์จะเอานะครับ ตอนนี้เข้าใจนะครับว่าตัว app controller นะครับ dot นะครับสิ่งที่ชื่อว่า data model เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีการเพิ่มค่ามากขึ้นได้นะครับที่เกิดจากการอ่านมาจาก API นะครับอ่ะมาเริ่มทำการให้มันแยกหน่อยครับใส่ sized box เข้าไป แบบนี้ครับ เยอะไปเองนะครับ64 ไม่เอาขอเปลี่ยนเป็น สักเท่าไหร่ดี32ครับเอาใหม่ครับแบบนี้ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับทีนี้แหละมันก็จะให้ตัว text data ตัวเนี้ยมันเป็น list view ครับ แต่เป็น list view พิเศษครับก็คือว่า ถ้ายังไม่อ่านค่าของตัว data model อย่าเพิ่งแสดงอะไร ให้แสดงเป็น console box แต่ถ้ามีค่าแล้วให้ทำการแสดงเป็น list view เลยดูครับวิธีการครับเราเอา OBS ไป build มันครับ เอา OBS ไป build แล้วก็ทำการเขียนเงื่อนไขว่าแอปเห็นไหมครับ data model is empty ถ้าตรงนี้ผลลัพธ์ boolean เป็น true ทำงานหลังเครื่องหมายคำถาม ถ้า boolean เป็น false ทำงานหลังเครื่องหมาย colon ถ้ามันเป็น empty คือยังไม่มีค่าให้โชว์แค่ console box console box แบบนี้ เห็นไหมครับโดย console box แล้วคุณลอง fetch ดูใหม่นะครับ โอเคครับ มันก็จะกลับไปที่ตัวนี้ใหม่ครับ กดหยุดแล้วลอง run ใหม่ ดูใหม่นะครับ เดี๋ยวมันเริ่มต้นเนี่ยมันยังไม่มี Data ไงพอมี Data เนี่ยมันจะมีความแค่ว่างๆก่อน พอมี Data ปุ๊บมันจะขึ้นข้อความว่า Data แบบนี้ กรอกสิ่งที่เราเป็นรหัสของนักศึกษาเข้าไปครับแบบนี้ อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ทำไม่ได้ได้ติดขัดอะไรหรือมีคำถาม หรือจะปรึกษาเกี่ยวข้องกับการเขียนโค้ดหรือติดบั๊กและแก้ไม่หายนะครับทักมาสเตอร์มาจากภาพหน้าจอหรือโยนขึ้น GitHub ส่งลิงก์ให้มาสเตอร์ก็ได้ มีเวลาจะเข้าช่วยแก้กันแบบนี้นะครับแต่ถ้าไม่ได้จริงอาจจะต้องขอให้เข้ามา on กับมาสเตอร์1วันนั่นเองแบบนี้ครับ เรียบร้อยแล้วดูครับนะครับ 6311423113นะครับเราก็ทำการใส่เข้าไป แบบนี้ นะครับ แล้วก็ทำการกดคำว่านะครับดูครับกด search 3 2 1โป๊ะ1 2นะครับ แบบนี้ครับปั๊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 บ ก็จะได้แบบนี้ครับเนี่ยอ่านค่ามาแล้วเห็นไหม อ่านค่ามาปุ๊บกลับมาปุ๊บ Data จะโผล่แบบนี้ครับโอเคครับคราวหน้าเรามาแสดงผลกัน